ในคลิปก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยผมอาจจะเคยพูดในเรื่องของปุ๋ยเม็ด และการมาวิเคราะห์กันว่าปุ๋ยเม็ดแต่ละตัวแต่ละยี่ห้อเนี่ยเขามีสรรพคุณเขามีลักษณะเด่นแบบไหน เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกใช้ตามต้นไม้ที่เพื่อนๆกำลังจะนำไปใช้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย JC 63 ทองล้น 835 หรือมูลค้างคาว 633 คุณภาพเท่ากันหมด ไม่มีตัวไหนดีกว่าตัวไหน มีแต่ว่าปุ๋ยเม็ดแต่ละตัวตัวไหนมันเหมาะกับต้นไม้อะไรมากกว่ากันเท่านั้นเอง ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปคลิกดูในคลิปก่อนๆที่ผมได้ออกมาเล่าเรื่องนี้เลยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาบอกเล่าเรื่องของปุ๋ยน้ำบ้าง ปุ๋ยน้ำเนี่ยพอผมโชว์ให้เกษตรกรหลายๆท่านได้ชมกันว่าเฮ้ยปุ๋ยน้ำของ Join&Coin เนี่ยมีนี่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 ส่วนมากแล้วผมก็ได้รับคำถามว่าแล้วตัวไหนมันดีกว่าตัวไหนล่ะ ผมก็ขอตอบเหมือนกับปุ๋ยเม็ดเลยครับว่าไม่มีตัวไหนดีกว่าตัวไหนทุกอย่างมันคุณภาพเดียวกันหมด เพราะสินค้าที่ใช้ใน Join&Coin สินค้าที่ขายใน Join&Coin ทุกชิ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ Join&Coin ผลิตเอง หรือบริษัทนำมาฝากขายใน Join&Coin ทุกอย่างต้องมีคุณภาพ ความแตกต่างมันอยู่ที่คุณสมบัติเด่นที่จะเหมาะกับต้นไม้แต่ละชนิดเท่านั้นเอง ที่จะแตกต่างกันไป แต่ในส่วนของปุ๋ยน้ำเนี่ยมันสามารถแยกย่อยได้หลายประเภทด้วยกันนะครับเอาประเภทแรกก่อนครับ ประเภทแรกนี่ครับผม คือหน้าตาแบบนี้เป็นปุ๋ยน้ำครับแล้วอย่างอื่นไม่ใช่เหรอ ใช่ทั้งหมดครับแต่ตัวนี้มันคือปุ๋ยน้ำที่อุดมไปด้วยสารอาหารครบ 14 ธาตุอาหาร พอเราฉีดพ่นเข้าไปในใบแล้ว สารอาหารเหล่านี้มันจะวิ่งขึ้นไปเก็บอยู่บริเวณใต้ใบทันที เพื่อรอการสังเคราะห์แสงของต้นไม้ ต้นไม้จะเอาสารอาหารเหล่านี้ไปปรุงครับ ปรุงเป็นอาหารแล้วก็สกัดออกมาเป็นกรดอะมิโน เพื่อเอาไปใช้ส่วนต่างๆของร่างกาย พูดง่ายคือมันคือสารอาหารที่ต้องใช้วิธีการย่อยซะก่อนต้นไม้ถึงจะใช้งานได้ ข้อดีของเขาก็คือสารอาหารเหล่านี้ต้นไม้จะเก็บเป็นเสบียงได้นาน ถือว่าเป็นวัตถุดิบในการสร้างอาหาร ถ้าอารมณ์เราเดินป่ามันก็คือเสบียงอ่ะเป็นข้าวเหนียวข้าวพองข้าวแห้งข้าวคั่วข้าวทอดอะไรประมาณนี้คือเก็บไว้ได้นาน แล้วก็สามารถนำไปปรุงอาหารในอนาคตได้ เก็บไว้เป็นเสบียงในตู้กับข้าวของเราได้ แบบนี้เป็นต้น โดยปุ๋ยน้ำประเภทนี้นะครับก็มีอยู่ 2 บริษัทด้วยกันนะฮะที่จัดทำขึ้นมา ตัวแรกครับ JC 301 สีเขียวตัวนี้นะฮะสีเขียวเป็นสีที่บ่งบอกว่าสิ่งนี้มันคือการบำรุงต้นบำรุงใบบำรุงราก เพิ่มความเจริญเติบโตให้กับต้นไม้ เพราะฉะนั้นเขาจะเน้นหนักไปทางธาตุอาหารไนโตรเจน แมกนีเซียม เหล็ก สังกะสีทองแดงเป็นต้นนะครับ ส่วนธาตุอาหารอื่นๆก็มีเหมือนเดิมนะฮะ อีกตัวหนึ่งของบริษัทเดียวกันครับ1อินทรีย์ดินนี่แหละ นั่นคือ F+ F+ สีชมพูจะเน้นแคลเซียมโบรอนเป็นหลักสำคัญเลย เพื่อกระตุ้นการทำงานของฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม เราจะฉีดพ่นในช่วงที่ต้องการทำดอกเบ่งดอกออกผลบำรุงดอกบำรุงผลแบบนี้เป็นต้น ส่วนอีกยี่ห้อนึงครับ ยี่ห้อนี้เป็นค่ายของทองล้นก็จะมีอยู่ 2 ตัวคือ JC Grow 1 อันนี้ก็เหมือนกันเลยครับ สารอาหารครบ 14 ธาตุอาหาร เน้นไนโตรเจน สังกะสีธาตุเหล็กทองแดงบำรุงการเจริญเติบโตของต้นไม้ ส่วนอีกอันหนึ่งครับ JC Grow 2 สีนี้เลยก็จะเป็นการเพิ่มแคลเซียมโบรอนเพื่อบำรุงดอกบำรุงผลนั่นเอง ความแตกต่างทั้ง 2 ยี่ห้อนี้คืออะไรต่างกันที่ผู้ผลิตครับ ก็แล้วแต่ว่าพี่น้องเกษตรกรเคยใช้ตัวนี้แล้วเห็นผลก็อาจจะใช้ตัวที่คุ้นชินอยู่แล้วก็ได้ หรือจะทดลองว่าต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยตัวไหนมันเหมาะกว่ากันก็ได้เหมือนกันย้ำอีกครั้งนะครับไม่มีตัวไหนดีกว่าตัวไหนมันอยู่ที่ว่าตัวไหนจะเหมาะกับต้นไม้ที่เราเพาะปลูกมากกว่ากันเท่านั้นเอง แต่สรรพคุณเด่นของ JC 301 Plus นะที่มีเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือมีกลิ่นที่แมลงไม่ชอบ เพราะว่ามันมีส่วนผสมของสมุนไพรอย่างเช่นว่านตาหยากตะไคร้หอมสะเดาแล้วก็อื่นๆอีกมากมายทำให้มีสรรพคุณในด้านของการช่วยไล่แมลงได้อีกด้วยกลิ่นของมัน ประเภทที่2ครับประเภทนี้ถือว่า full set เต็ม steam ครับนั่นก็คือปุ๋ยน้ำผสมกรดอะมิโน เมื่อกี้ที่ผมบอกไปใช่ไหมฮะว่าการที่ต้นไม้จะนำสารอาหารไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยมันจะต้องปรุงอาหารแล้วผลิตย่อยออกมาเป็นกรดอะมิโน เพราะฉะนั้นปุ๋ยน้ำประเภทที่ 2 นี้จะเป็นประเภทที่ full set เต็ม steam มีทั้งสารอาหารครบ 14 ธาตุอาหาร และมีกรดอะมิโนครบ 18 ชนิดที่พืชต้องการ พอเราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บสารอาหารมันก็จะถูกเก็บเป็นเสบียงครับ ส่วนกรดอะมิโนเหมือนกับอาหารจานด่วน เข้าไปปุ๊บดูดซึมใช้ได้ทันที โดยไม่ต้องผ่านการปรุงครับมันจะมี2ก๊อกก๊อกแรกคือกินวันนี้ได้เลย แล้วพอต้นไม้กินกรดอะมิโนเรียบร้อยแล้วซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 4-5 วัน ทีเนี้ยมันจะค่อยๆปรุงอาหารจากเสบียงที่มันเก็บเอาไว้ใต้ใบ เอามาใช้ทำการย่อยแล้วก็เป็นกรดอะมิโนก๊อกที่ 2 นั่นหมายความว่าตัวนี้จะ full set เต็ม steam มากกว่า และสามารถทำให้ต้นไม้เนี่ยเห็นผลไวขึ้น เพราะมันไม่ต้องผ่านการปรุงไงเห็นผลไวเลยฟื้นตัวไวครับ เหมือนตัวเราอะล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลเกิดอะไรขึ้นครับเขาก็จะให้น้ำเกลือ การให้น้ำเกลือจะทำให้เราฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้น เร็วกว่าการกินแล้วรอให้กระเพาะมันย่อยจริงไหมเช่นเดียวกันกรดอะมิโนตรงนี้จะทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้น ฉีดเข้าไปปุ๊บเห็นผลได้เลย ปุ๋ยน้ำประเภทนี้นะครับก็มีอยู่ 2 ค่ายยักษ์ใหญ่ด้วยกันนะครับที่ทำผลิตภัณฑ์แบบนี้ขึ้นมานั่นก็คือปุ๋ยน้ำ JC Plus 1 และ Plus 2 อันนี้เป็นของบริษัท Join&Coin ดำเนินการเอง ค่ายเดียวกับปุ๋ย JC 633 สีส้มนะครับอีกค่ายหนึ่งครับนั่นคือ Ghost 1 Ghost 2 เป็นค่ายเดียวกับปุ๋ยมูลค้างคาว 633 ทุกอย่างข้างในนี้เหมือนกันหมดเลยครับ แตกต่างกันคืออยู่คนละค่ายอยู่คนละผู้ผลิตเท่านั้นเองย้ำอีกครั้งนะครับ ไม่มีตัวไหนดีกว่าตัวไหน มันอยู่ที่ว่าตัวไหนเหมาะกว่ากันเท่านั้นล่ะครับ ข้อโดดเด่นของ Growth 1 Growth 2 นะฮะ มันจะทำให้ต้นไม้เนี่ยทนการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศได้ดีมากขึ้น อันนี้คือข้อโดดเด่นของเขา ส่วน plus 1 plus 2 ก็จับใบดี plus 1 กับ Growth 1 ตัวนี้ใช้เพื่อบำรุงต้น บำรุงใบบำรุงราก เพราะมันเน้นไนโตรเจน แมกนีเซียม สังกะสีธาตุเหล็ก ส่วนอีกตัวหนึ่งครับ plus 2 กับ growth 2 อันนี้เน้นออกดอกออกผล ส่วนมากแล้ว growth 1 growth 2 เขาจะใช้ในนาข้าวกัน เพราะว่าต้นข้าวเนี่ยเป็นต้นไม้ที่มันไวต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิแบบมากๆเลยนะครับ ประเภทต่อมาครับ ประเภทปุ๋ยน้ำเสริมครับ ตัวนี้ไม่ใช่ปุ๋ยแต่มันเป็นอาหารเสริม อาหารเสริมตัวนี้บางทีจำเป็นต้องใช้ด้วยนะครับ ตัวที่1เลยนั่นคือแอคมี่แอคมี่เนี่ยไม่ใช่ปุ๋ยไม่มีธาตุอาหารหลักรองเสริมใดๆทั้งสิ้น ไม่มีกรดอะมิโน แต่มีสมุนไพรที่ทำหน้าที่ในการกำจัดเชื้อโรคเชื้อราในต้นไม้ ไม่ว่าต้นไม้จะเกิดเชื้อโรคเชื้อราอะไรก็แล้วแต่ สามารถฉีดพ่นแอคมี่ได้เลยครับ เชื้อโรคที่เกาะอยู่บนใบ เชื้อโรคที่อยู่ในท่อน้ำเลี้ยง อยู่ในเปลือกของต้นไม้ที่มันพ้นดินขึ้นมาเนี่ยใช้แอคมี่ฉีดพ่นได้เลยแต่ถ้าเกิดอยู่ในดินเนี่ยอันนี้เราจำเป็นต้องหว่านปุ๋ยเม็ด JC 633 เพราะปุ๋ยเม็ดตัวนี้จะมีซิลิก้านาโนแล้วก็แคลเซียมเข้าไปปรับสภาพดินจากเป็นกรดให้มันเป็นกลาง แล้วก็มีไตรโคเดอร์มาในการกินเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดิน ดินเป็นกลางเชื้อโรคเชื้อราก็อยู่ยาก แถมยังมีไตรโคเดอร์มาเอาไว้กัดกินเชื้อโรคเชื้อราอีกด้วยก็เคลียร์พวกโรครากเน่าโคนเน่าหรือโรคที่เป็นรากฝอยเน่าตายอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเชื้อโรคเชื้อราที่มันขึ้นอยู่ข้างบนแล้วเนี่ยทีเนี้ยไตรโคเดอร์มาเอาไปหว่านบนดินเนี่ยยังไงมันก็ไต่ขึ้นมาบนต้นไม้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องใช้แอคมี่ในการพ่น แต่แอคมี่จะทำงานได้ดีมากขึ้นนะครับจำเป็นต้องใช้ควบคู่กับฮิว2ครับฮิว2คือไคโตซานที่ผลิตมาจากเปลือกหอยเปลือกปูเปลือกกุ้งกระดองปลาหมึกต่างๆ ผลิตออกมาเป็นพอลิเมอร์ธรรมชาติครับพอเราฉีดพ่นไปปุ๊บมันจะเข้าไปเคลือบต้นไม้ครับไปจับเชื้อโรคเชื้อราไม่ให้มันขยายพันธุ์ไม่ให้มันหนีไปไหน เมื่อตัวหนึ่งจับอีกตัวหนึ่งฆ่าหมดไหมครับแบบนี้จบครับไม่เหลือรอดขยายพันธุ์ก็ไม่ได้ ส่วนที่เหลือก็โดนประหารชีวิตครับเปรียบเสมือนตำรวจทำงานควบคู่กับเพชฌฆาตจับโจรมาได้ปุ๊บฆ่าจับโจรมาได้ครับปุ๊บฆ่าฮิว2ทำหน้าที่เป็นตำรวจครับเอาไว้จับเชื้อโรคเชื้อราเอามาให้แอคมี่จัดการฆ่าเชื้อโรคทิ้งซะแบบนี้ก็จบเลยจริงไหมและตัวสุดท้ายครับก็คือฮิว1ครับฮิว1เหมือนกันเลยครับเป็นไคโตซานเหมือนกับฮิว2เลยฮะแต่ว่าโมเลกุลแตกต่างกันไปฮิว1โมเลกุลของเขาเนี่ยมันจะทำให้พอเราฉีดพ่นเข้าไปปุ๊บฮิว1จะไปเคลือบต้นไม้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราอย่างที่2คือช่วยทำให้ปุ๋ยที่เราผสมกับฮิว1เนี่ยมันไปจับใบได้ดีมากขึ้นอย่างที่3ก็คือเมื่อพอลิเมอร์เข้าไปเป็นฟิล์มเคลือบต้นไม้แล้วเนี่ยมันจะกระตุ้นทำให้ต้นไม้กินอาหารเก่งขึ้นเพราะพอลิเมอร์เหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้เกิดอาการจักจี้สิ่งเหล่านี้ทำให้กระตุ้นให้ต้นไม้กินอาหารเก่งขึ้นครับเหมือนกินยาขยันเข้าไปเลยโหขยันหากินมากๆเลยนอกจากนี้นะครับฮิว1พอเวลาเราผสมลงในน้ำเนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพน้ำไม่ว่าเพื่อนๆจะเอาน้ำเนี่ยมาจากน้ำก๊อกน้ำบ่อน้ำบาดาลอะไรก็แล้วแต่ มันมีความเป็นกรดเป็นด่างที่แตกต่างกันไป ใช้ฮิวหนึ่งเนี่ยเข้าไปปรับสภาพน้ำก่อนเลย และมันจะทำให้โมเลกุลของน้ำเนี่ยละเอียดมากขึ้น พอเราใส่ปุ๋ยน้ำลงไปปุ๊บ ปุ๋ยน้ำมันก็จะคนหรือเข้ากันได้ดีมากขึ้น ฉีดพ่นไปปุ๊บฮิวหนึ่งนี้จะกลายเป็นสารจับใบให้กับปุ๋ยได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำเนี่ยผมถึงอยากให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ฮิวหนึ่งผสมน้ำให้เรียบร้อยก่อน หลังจากที่ผสมน้ำกับฮิวหนึ่งเรียบร้อยแล้วค่อยใส่ปุ๋ยน้ำลงไป แล้วจะทำให้การทำปฏิกิริยาของปุ๋ยน้ำเนี่ยดีขึ้น การฉีดพ่นมันก็จะดีขึ้นมากกว่าเดิม นี่คืออาหารเสริมชนิดน้ำสำหรับต้นไม้ ไม่ใช่ปุ๋ยแต่จำเป็นต้องใช้เช่นเดียวกัน ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้กันครบๆเลย แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆครับว่าตอนนี้เพื่อนๆอยากจะมีเป้าหมายในการบำรุงต้นไม้ในรูปลักษณ์แบบไหน มีงบประมาณเท่าไหร่ และมีฝันในการที่จะได้ผลผลิตในฤดูกาลนี้เป็นแบบไหน เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกใช้ตามความเหมาะสมได้เลยนะฮะ ปุ๋ยเม็ดให้ทางดินถามว่าจำเป็นไหมก็จำเป็น แต่ปุ๋ยน้ำก็จำเป็นไม่แพ้กัน มันคือการย่นย่อระยะทาง เป็นการย่นย่อระยะเวลาในการจัดส่งเสบียงให้กับต้นไม้ ถ้าปุ๋ยเม็ดหว่านลงไปเนี่ยเปรียบเสมือนต้นไม้ต้องใช้รถบรรทุกในการขนอาหารจากรากขึ้นสู่ใบ เอาไปเก็บไว้ในใต้ใบ แต่ถ้าเกิดเป็นปุ๋ยน้ำเหมือนเราเอาพัสดุส่งทางเครื่องบินครับ ฉีดพ่นไปถึงที่เลย และปุ๋ยมันก็จะวิ่งเข้าสู่ปากใบ เอาไปเก็บไว้ในใต้ใบได้ทันที เป็นการย่นย่อระยะเวลาทำให้ต้นไม้ไม่เกิดอาการขาดสารอาหาร โดยเฉพาะยิ่งต้นไม้ที่ปลูกใหม่ๆ หรือกำลังโทรมๆอยู่จำเป็นต้องได้สารอาหารที่รวดเร็วและทันใจ ปุ๋ยน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับ ในการที่จะฟื้นให้ต้นไม้กลับมาสดชื่นได้อีก และอีกหลากหลายช่วงเวลาที่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยน้ำเพราะปุ๋ยเม็ดอาจจะไม่ทันการ แต่เพื่อนๆไม่ต้องเลือกในหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ทั้งสองทาง มันก็จะยิ่งดีต่อต้นไม้ยิ่งขึ้นกว่าเดิม ยิ่งถ้าเกิดเราใช้กับฮิ้วหนึ่งด้วยนะโอ้ยกินอาหารเก่งมาก ยิ่งกินอาหารเก่งมันก็จะโตไวมากขึ้น แบบนี้นี่เอง ซึ่งผมเคยเล่าแล้วในคลิปก่อนๆหน้านี้ว่าทำไมเกษตรกรจึงจำเป็นต้องใช้ปุ๋ยน้ำให้ทางใบ แม้ว่าวันนี้เราจะใส่ปุ๋ยเม็ดแล้วก็ตามนะครับ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับคำถามของพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่เป็นประโยชน์กับคลิปวิดีโอนี้ของผมนะฮะใครที่มีข้อคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างได้เลย ข้อคำถามไหนน่าสนใจ เดี๋ยวผมเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอให้ได้รับชมรับฟังแบบนี้อีกต่อไปในอนาคตนะครับ และพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ